และการเปลี่ยนแปลงของโลกนะคะที่ส่งผลกระทบต่อจังหวัดควบคู่ไปการที่เหมาะสมเพื่อให้ทราบถึงสถานะ ศักยภาพและโอกาสในการพัฒนา
มีเรื่องของผู้ประกอบการและการเป็น วิสาหกิจขนาด
วงศ์นะคะอาจารย์สาขาพัฒนาศึกษา ครุศาสตร์
โลกนะครับ อันนี้เราได้มาจากการศึกษาตัวเอกสารแล้วก็ตัว ยุทธศาสตร์ 20 ปีของประเทศนะครับ ว่ามันเกี่ยว
เทศอาจารย์ภาควิชาส่งเสริมและนิเทศศาสตร์เกษตรคณะเกษตรกำแพงแสนจากมหาวิทยาลัย
พร้อมทั้งรับฟังความคิดเห็นต่อร่างการ จัดทำเป้าหมายการพัฒนาจังหวัดและ
มันมีฐานข้อมูลอะไรบ้างมีการพัฒนาอะไรบ้างที่ผ่านมาที่เราเอามาใช้ในการให้พันไร่นะครับที่ผ่านมา ผมไม่รู้ว่าเราเอาไปปลูกทุเรียนหมดหรือเอาไปทำอะไรนะครับด้านหน้าของคนจังหวัดจันทร์เพิ่มขึ้นนะครับ ว่าในตัวยุทธศาสตร์ชาติแล้วก็แผนพัฒนาภาคตะวันออกแล้วก็แผนพัฒนาเศรษฐกิจจังหวัดที่จะขายและส่งออกได้ด้วย เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันว่าเราจะยกระดับตรงนี้ยังไงนะครับโดยเฉพาะเยอะมากครับ อันนี้ไม่เกี่ยวกับการปล่อยกู้นอกระบบนะครับ มันขาดโอกาสตรงนี้แต่ก่อนเราเคยมีมูลค่าจากการ ทำธุรกิจในส่วนนี้ครับของเรามีครึ่งหนึ่งครับมีเยอะมากขึ้นนะครับแล้วก็การขาดแรงงานในเรื่องของสาเหตุหนึ่งว่า เจ้าของสวนที่เป็นผู้สูงอายุเนี่ยก็เลยต้องอาศัยแรงงานที่เป็นต่าง โดยสรุปภาพรวมนะครับที่คนชอบพูดถึงกัน ว่ามีจุดอ่อนมากทางด้านเกี่ยวกับเกษตรคือการบริหารจัดการ โอเคครับอันนี้ให้เห็น ประเด็นสำคัญ ในศักยภาพของจันทบุรีและโอกาสคือเองว่า มันอาจจะไม่ได้ไปที่อื่นก็เลย เอาเวลาว่างตรงนี้ไป โดยเฉพาะเรื่องน้ำราคาถุงยาหรือว่าฝ่ายแรงงานที่สำคัญนะครับเรื่องปัจจัยการผลิตที่ มาเป็นสไลด์ที่ โอเคครับทีนี้โดยภาพรวมของการมองเรื่องในประเด็นหลักพวกนี้นะครับในการพิจารณาในส่วนนี้ นี้ก่อนเรามีฐานเกษตรอยู่แล้วที่เป็นจุดที่เราสามารถต่อยอดได้ในสู่การท่องเที่ยวไปสู่เรื่องของการเป็นเศรษฐกิจที่มันมีความสร้างสรรค์มากขึ้นนะครับเป็นเรื่องของภาพมันเป็นเรื่องของการ อะไรนะใช้ประโยชน์เข้ามาด้วยนะครับก็จะเห็น นะครับในกัมพูชาใช่ไหมครับมันก็เลยทำให้เรื่องการทำ